อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ติดตาม Subscribe สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับของ Honda เป็นข่าวที่ 3 แล้วนะครับสำหรับ Honda ในวันนี้ และอีกหลายๆคนนะครับคงเฝ้ารอคอยเจ้า Honda Civic e:HEV คันนี้แน่นอนนะฮะ ซึ่งมันก็มาแล้วนะครับ แต่มันจะมาจำหน่ายในยุโรปนะฮะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับสำหรับ Honda Civic Hybrid ใหม่นะฮะ จะจับคู่กับเครื่องยนต์ Atkinson Cycle ขนาด 2.0 ลิตรที่พัฒนาขึ้นใหม่นะครับ พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะฮะ มีกำลังรวมอยู่ที่ 181 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 315 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้นะครับ Civic ใหม่ยังมาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 72 เซลล์แบบใหม่ด้วยนะฮะ และทาง Honda นะครับก็ยังได้กล่าวว่าการปรับปรุงเครื่องยนต์ครั้งนี้จะทำให้เครื่องยนต์ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเลขประสิทธิภาพในเชิงของความร้อนสูงก็จะดีขึ้นด้วยสำหรับรถที่ใช้งานจริง และระบบส่งกำลังนะครับยังเป็นชุดควบคุมใหม่ล่าสุดนะครับของ Intelligent Power Unit ซึ่งทาง Honda ก็บอกว่ามันมีขนาดเล็กกว่าและก็เบากว่า แต่ก็มีความหนาแน่นของพลังงานนะครับเพิ่มขึ้นไปด้วย นอกจากนี้นะครับ Honda Civic e:HEV ใหม่ยังมีโหมดการขับขี่อยู่ 4 แบบด้วยกันนะฮะ ได้แก่ Eco Normal Sport Individual ในโหมดของ Individual นั้นฮะ นั่นก็คือโหมดส่วนบุคคลนะครับ ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งเครื่องยนต์เกียร์ และหน้าจอแสดงผลตรงหน้าปัดได้ตามใจชอบด้วยนะฮะ โดยทาง Honda เองนะครับก็ได้ใช้ชุดควบคุมกำลังเนี่ยเพื่อควบคุมเกียร์คงที่ของรถ และแน่นอนครับ Honda Civic e:HEV ใหม่นี้จะวางจำหน่ายในตลาดยุโรปในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้นะฮะ ส่วนเมืองไทยเองก็ต้องรอติดตามข่าวสารจากทาง Honda ให้ดีนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะเข้ามาแน่นอนนะสำหรับ Civic e:HEV ใหม่นี้ นี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดของ Honda ต่างประเทศนะครับ การเปิดตัวหรือกำหนดเปิดตัวอะไรอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทาง Honda นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ